สวัสดีครับ LUNC Thailand หอยทากตัวน้อยๆเจอกันอีกทุกค่ำคืนนะครับ สวัสดีพี่น้อง เพื่อนๆ พี่ๆ สายเลือด LUNC Classic นะครับ ก็คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาไม่มีเจตนาชักชวนหรือเชิญชวน ให้ลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง ทุกท่านต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเอง เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของท่าน ไม่ใช่เงินของผม และผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้ทุกคำพูดที่พูดในคลิปไม่สามารถนำไปเป็นบรรทัดฐานประกอบการตัดสินใจลงทุนได้แต่อย่างใด เพราะคำพูดผมเป็นคนที่เชื่อถือไม่ได้ และคำพูดก็เชื่อถือไม่ได้ สิ่งทุกสิ่งบนคลิปวิดีโอเดาล้วนๆครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่วิ่งขึ้นวิ่งลงดีนะครับ ดี ถือว่าใครอยากเล่นสั้นก็เล่นนะครับ แต่ช่วงนี้ผมไม่อยากเล่นแล้วนะครับ ก็คืออยากจะนั่งดูอย่างเดียวนะครับว่าจะไปยังไงอะไรยังไงครับ เพราะว่าไม่เหมาะกับการเล่นสั้นแล้วณตอนนี้นะครับ เพราะว่าถ้ากราฟเป็นสภาพเนี้ย มันมีแรงผลักและแรงเหวี่ยงแบบแรงแรงเกินไปนะครับ มันดูช่วงจังหวะเนี่ยครับ มันทำให้สะบัดเราแรงมากเลยนะผมพูดเลยว่าสะบัดแรงมากใครจะเรียกสะบัดเหมือนผมเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ผมเรียกว่าสะบัดแรงมาก แรงจน ผมไม่กล้าเข้าไปแลกอ่ะ ผมพูดเลยว่าผมไม่กล้าเข้าไปแลก ผมกลัวว่าจะเสียเหรียญนะครับ ผมพูดเลยว่าผมกลัวจะเสียเหรียญ เสียเหรียญที่ผมซื้อไว้ในต้นทุนที่ต่ำๆไป แล้วก็ต้องมาซื้อเหรียญที่แพงขึ้นนะครับ คือถ้าถามผมนะตอนนี้นะครับ กับเงินที่ลงทุนกับลูน่าไปนะครับ ถ้าเอาแบบเอาหลังหลุด peg นะครับ เอาตั้งแต่ก่อนหลุด peg นิดนึงนะครับ เอาแบบนิดนึงก็ ถ้าเอาแบบหลังเลยดีกว่า ถ้าแบบหลังหลุด peg เลยอ่ะอีที่ว่าหลุด peg ไปแล้วก็หลุด peg เราไม่พูดถึงดีกว่าครับ ช้ำครับไม่พูดเอาหลังหลุด peg มาเนี่ย ที่ผมไล่เก็บซื้อใหม่เนี่ยหลังจากตั้งสติสตังได้นะครับ ก็ไม่ขาดทุนแล้วนะครับณตอนนี้คือไม่ขาดทุนแล้ว คืนทุนหมดแล้วนะครับ ก็คือได้กำไรแต่ไม่เยอะนะครับ ได้กำไรแต่ไม่เยอะนะครับ แล้วก็พอร์ตอีกพอร์ตหนึ่งที่ทำเป็นคอนเทนต์ไว้ 1,000 นั้นก็ไม่ขาดทุนแล้วครับ ขึ้นมาได้กำไรหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ขาย เพราะว่าแฟนก็บอกว่าไม่ลองขายหมุนดู ก็เลยบอกแฟนว่ามัน ไม่ไหวนะครับบอกแม่บ้านเลยว่าไม่ไหวช่วงนี้กลัวเสียเหรียญนะครับกลัวเสียเหรียญมากกว่ากลัวเสียเงินนะครับตอนเนี้ย เพราะว่าราคาที่มันเหวี่ยงแรงนะครับแล้วก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเพราะว่าเหรียญนี้มีความเสี่ยงสูงนะครับ ถ้ายอมรับความเสี่ยงที่จะเป็นศูนย์ได้ภายในทุกวินาทีไม่ได้ก็ควรจะเลี่ยงให้ห่างจากเหรียญนี้นะครับผมพูดเลยว่าจากเหรียญนี้ เพราะว่าผมทำคอนเทนต์จริงอาจจะมี บางท่านอาจจะไม่ค่อยพอใจในคอนเทนต์ว่าเหมือนมาหลอกลวงนะครับผมไม่ได้หลอกลวงนะเพราะว่าที่ผมทำคลิปเนี่ยผมทำเองแล้วก็ซื้อเองนะครับแล้วก็ แค่มาเล่าเรื่องให้ฟังว่าผมซื้อนะผมใช้แบบนี้นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้แนะนำว่าให้ซื้อตามผมนะเพราะว่าซื้อตามผมไม่ได้นะครับผมพูดเลยว่าซื้อตามผมไม่ได้ ดูได้ครับแต่ซื้อตามไม่ได้เพราะว่าและผมก็ไม่สามารถจะบังคับให้ใครซื้อได้หรือบังคับไม่ให้ใครซื้อ ก็ไม่ได้นะครับ เพราะเงินเป็นเงินของเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาดูคลิปกันนะครับไม่ใช่เงินผมนะครับเพราะว่าผมก็ใช้เงินส่วนตัวผม มาลงทุนเหมือนกันนะครับก็เลยไม่สามารถห้ามใครได้ครับว่าใครจะซื้อหรือใครจะขายแต่ ไม่แนะนำให้ทำตาม ผมนะครับเพราะว่าในคลิปนี้ผมยอมรับการเป็นศูนย์ได้ทุกวินาทีนะครับ ก็ มีแรงซื้อที่แบบ ก็ซื้อเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ บางท่านก็มีบ่นนะครับที่ไปได้ยินมาแต่ไม่ต้องรู้แหล่งดีกว่าครับว่าแหล่งไหนมาแต่ว่าผมไม่ได้ยินมาว่า กราฟตัวนี้มันเป็นกราฟหลอกนะครับมันไม่ใช่คนจริงนะครับ ตอนแรกเลยนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้ากลุ่มเราไม่ได้อยู่ในชมรมเราไม่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์ที่มีคนจำนวนเยอะๆพูดคุยกันเรื่องเหรียญลูน่าเนี่ย ถ้าเรามองลำพังแค่ตัวเราคนคนเดียวเนี่ยเราก็จะมองว่ามันเป็นบอท นะครับเป็นบอทเป็นโปรแกรมหลอกเราเล่นนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ คือทุกคนก็จะรู้ออเดอร์ของคนของแต่ละคนเลยนะครับว่าเฮ้ยออเดอร์นี้ผมขึ้นมาแล้วออเดอร์นี้ผมขึ้นมาแล้วนะครับแต่ถ้าการที่ดูในมือถือเนี่ยเราจะดูออเดอร์ตัวเองยากนะผมพูดเลยว่าดูออเดอร์ตัวเองยากนะครับ ผมแนะนำให้ดูในคอมพิวเตอร์นะครับหรือในโน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่า จะดูผ่านพวก iPad อะไรเงี้ยผ่านเบราว์เซอร์ไปผมว่าน่าจะโอเคกว่าเพราะว่า เราจะเห็น อีกช่องหน้าต่างหนึ่งครับคือจำนวนเงินนะครับในการตั้งราคาเราจะรู้ว่าออเดอร์นี้ของใครนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปหน้าผมก็จะทำ วิธีบอกว่าจะใส่ยังไงให้ดูว่ารู้ว่าออเดอร์นั้นเป็นของเรานะครับ ก็น่าจะเป็นคลิปพรุ่งนี้เช้านะครับพรุ่งนี้เช้าจะ ทำวิธีใส่ ใส่ตำหนินะครับใส่ตำหนิว่าออเดอร์เนี้ยของเรานะครับ คือตอนแรกเลยนะผมก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าทดลองและพิสูจน์แล้วโอเคมันใช้ได้จริงนะครับแล้วก็ มันเป็นผลจริงๆว่าเราสามารถรู้ออเดอร์เราได้นะครับแต่ถ้าดูในมือถือผมพูดเลยว่าอาจจะดูไม่ได้นะครับถ้าอยากจะดูในมือถือได้อาจจะต้องดูผ่านเบราว์เซอร์นะครับเข้าไปในเบราว์เซอร์คือการเข้าเบราว์เซอร์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องล็อกอินในบัญชีเรานะครับก็แค่โหลด หรือเข้าหน้าเว็บนะครับเข้าหน้าเว็บของ Bitkub นะครับแล้วก็เข้าไปที่กระดาน เมนูคำว่าซื้อขายแล้วก็เลือกคำว่า Luna นะครับเลือกเหรียญ Luna แค่นั้นนะครับเราก็สามารถที่จะดูออเดอร์ได้นะครับแต่เราไม่สามารถกดสั่งซื้อสั่งขายได้ถ้าเราไม่ได้ล็อกอินเข้าระบบเขานะแต่ใช้สำหรับไว้ดูได้นะครับ ก็คือสามารถจะเข้าไปดูที่ไหนก็ได้เราจะไปดูที่คอมเครื่องไหนก็ได้นะครับถ้าเรา เพราะเราไม่ได้ล็อกอินเข้าไปนี่ครับพอเราเข้าผ่านหน้าเว็บไว้บัญชีทุกอย่างมันก็ไม่ได้ผูกพันอะไรกับเราในคอมเครื่องนั้นนะครับแต่เราสามารถเห็นออเดอร์เราได้นะครับเราก็ปรับความลึกเอานะครับตั้งแต่30สตาร์ทอยู่ที่30 30 50แล้วก็100นะครับความลึกนะครับ ก็แล้วแต่เลือกปรับกันเอานะครับก็เดี๋ยวคลิปพรุ่งนี้เช้าผมจะ ทำให้ดูนะครับว่า เราจะใส่ออเดอร์ยังไงแล้วให้รู้ว่าออเดอร์นั้นเป็นของเรานะครับไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับเป็นคอนเทนต์นะครับ ก็ ยังไม่รู้ว่าจะขึ้นมาตอนไหนนะครับก็คงต้องแอบจิกเงินแม่บ้านเพื่อเติมเข้าไปอีกสัก100ครับเพื่อทำคอนเทนต์นะครับ ก็ ขอกำลังใจนะครับส่งแรงใจให้ผมด้วยนะครับคืนนี้ว่าผมจะลักเงินแม่บ้าน สัก100 บาทเพื่อมาทำคอนเทนต์ได้หรือไม่นะครับ ถ้าไม่ได้ก็แสดงว่าต้อง ใช้เป็นคอนเทนต์แบบ เงินเปล่านะครับเงินเปล่าแบบกดให้ดูแบบเปล่าๆอ่ะ ครับแสดงว่าผมทำภารกิจ ลักเงินแม่บ้านไม่สำเร็จนะครับ <laughs> ก็ ใครที่ ลุ้นนะครับก็ลุ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เหรียญที่จะมีราคาพุ่งก็จะพุ่งอยู่ประมาณช่วงตีหนึ่งครับตีหนึ่งเริ่มตั้งแต่ตีหนึ่งขึ้นไปนะครับก็จะเริ่มมีอาการพุ่งขึ้นนะครับแล้วก็ BC นี่ครับ ของกระดานต่างของกระดานนอกนะครับโอเค คอย EX นะครับก็ขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็ ซื้อเหรียญนี้ไว้นะครับก็เริ่มสำแดงผลนะครับก็คือได้กำไรนะตอนนี้นะครับก็คือได้มา จาก 23 นะครับ ก็ขึ้นมาที่ 1 บาทไทยแล้วนะครับ ก็ได้นิดหน่อยนะครับ ได้แค่ แต่ถ้าเกิดเขาขึ้นไปสัก 20 บาท ก็ผมก็ขายหมดแล้ว ผมไม่ไหวครับ เพราะว่าจะเอาเงินขายที่ขายได้ก็เอามาซื้อลูน่านี่แหละนะครับ มาซื้อลูน่าคลาสสิกนี่แหละ ไม่ซื้อที่อื่นหรอก ก็ซื้อ ลูน่าคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเขาขึ้นมาที่ 1 ดอลลาร์ได้นะครับ หรือ 20 บาทได้ผมก็ขายหมดเลยครับ มีไม่มากครับ ผมมีอยู่แค่100กว่าเหรียญนะ ประมาณนั้น ประมาณ160มั้ง ประมาณ160เหรียญ ซื้อไว้เล่นๆแค่นั้นนะ แล้วก็กะว่าก็จะเอาเงินตรงนั้นนะที่ขายได้กำไรจากเหรียญที่กำลังขึ้นนะ เพื่อจะเอามาซื้อลูน่าต่อ แล้วก็จะโอนเข้าไปใน Bitkub นะครับ กระดานนี้ผมก็สำหรับไปซื้อขายเหรียญบางเหรียญที่ผมไม่มีใน Bitkub นะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่ Bitkub ดีกว่า ก็กระดาน Bitkub เราก็เขียวดีนะครับ เขียวมีความสุขดีนะครับ ก็คลิปนี้ท้ายคลิปนะครับ ผมก็มีคำถามนะมีคำถามเพื่อนๆพี่ๆนะ มีคำถามว่า คิดยังไงถึงถือเหรียญลูน่าคลาสสิกนะครับ คำถามคิดอย่างไงถึงถือเหรียญลูน่าคลาสสิกนะครับ แล้วถือแล้วได้อะไร คิดว่าจะได้อะไรจากเหรียญลูน่าคลาสสิกนะครับ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับว่าความคิดเห็นของแต่ละคนจะเหมือนกันไหมนะครับ ว่าคิดยังไงเราคือเราคิดยังไงอะที่ถึงถือเหรียญลูน่าไว้นะครับ แล้วก็เมื่อถือแล้วเนี่ย คิดว่าเราจะได้อะไรจากเหรียญลูน่า ก็อยากฟังความคิดเห็นเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนะครับว่าคิดยังไงนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ หรือใครที่เห็นต่างนะครับ ก็คอมเมนต์ได้นะครับว่าเพราะอะไรไม่ควรถือเหรียญลูน่านะครับ เพราะอะไรถึงไม่ควรถือเหรียญลูน่านะครับ เพราะว่าผมอยากฟังเหตุผลหลายๆเหตุผลนะครับว่าคนที่มองต่างออกไปจากเราเนี่ยเขาเห็นอะไร แล้วเราไม่เห็นอะไรนะครับ ผมอยากรู้ตรงนี้ครับว่าคนที่เขาเห็นต่างจากเราเนี่ย คือแง่มุมไหนเพราะอะไรทำไมเหตุผลอะไรเงี้ยครับ ก็ตรงเนี้ยไม่ได้ชวนมาเพื่อทะเลาะนะครับเอาแค่แบบว่าแสดงความคิดเห็นต่างกันนะครับก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆที่มาคอมเมนต์ก็ คลิปนี้ก็ วางใจเป็นกลางนะครับถ้าใครที่คอมเมนต์แบบเห็นต่างเราก็จะไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็คนที่ ไม่เห็นต่างเราก็จะ เคารพ ผู้ที่เห็นต่างนะครับเพราะว่าผมอยากจะเห็นอีกแง่มุมหนึ่งนะครับคืออยากเห็น อีกมุมหนึ่งของเหรียญนะครับว่า คนที่หรือเพื่อนๆพี่ๆที่ไม่คิดว่าไม่ควรถือเหรียญเนี่ยมันเพราะอะไรทำไม มีแรงจูงใจขนาดไหนนะครับก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ก็ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับไม่มีอะไรยืดยาวนะครับเพราะว่า ออกจะไร้สาระนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคามันพูดไม่ได้นะครับมันยากต่อการคาดเดานะครับแล้วก็ ตัวผมนะตัวผมเองผม ประมาณว่ากราฟนะ ดูให้ดีนะครับอย่าไว้ใจกราฟนะครับอย่าไว้ใจกราฟ กราฟหลอกเราได้เสมอนะครับเพราะว่ากราฟมันคือจิตใจของคนที่ถือเหรียญนะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่นะครับว่าใครจะใช้วิธีไหนนะครับแต่ผมเตือนไว้ว่าให้ระวังเรื่องกราฟนะครับ ไม่มีใครรู้ดี รู้จริงนะครับว่ากราฟมันจะไปตามเส้นที่ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับบางครั้งอ่ะ มันอาจจะหลอกเราแบบเต็ม 100% เลยก็ได้นะครับ ผมใช้วิธีซื้อขายเหรียญไม่เคยใช้วิธีวัดกราฟนะครับผมใช้การคาดเดาแล้วก็ วางแผนนะครับว่า ถ้าเราแพ้ เราจะเจ็บตัวแค่ไหนนะครับถ้าเราชนะ เราต้องการชนะแค่ตรงไหนนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องชนะถึงจุดที่สูงสุด ของการขึ้นของเหรียญก็ได้นะครับ ชนะแค่ตรงที่พอเราได้กำไรแพ้ตรงที่เราไม่เจ็บตัวมาก ที่ผมใช้อยู่ณทุกวันนี้นะครับผมใช้อยู่แค่นี้เอง เรื่องวัดกงวัดกราฟอะผมไม่รู้หรอกครับผมใช้อยู่แค่นี้นะครับว่า เราจะเอาชนะ แค่ตรงไหน ไม่ต้องถึงจุดสูงสุดของการขึ้นหรือ ถ้าเราจะแพ้ ยอมแพ้ เอาแค่จุดไหนที่ลงมาแล้วเราไม่เจ็บมาก แค่นั้นเองครับ ทุกเกมเราไม่มีทางชนะได้ตลอดนะครับ ทุกเกมจะต้องมีแพ้แล้วก็มีชนะสลับกันไปนะครับแต่ว่าเมื่อแพ้แล้วเจ็บให้น้อยที่สุดเท่านั้นเองครับ ก็คลิปนี้ก็ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาดูแล้วเข้ามา ติดตามช่องแล้วก็ แสดงความคิดเห็นนะครับ ก็ ผมก็ไม่มีสิ่งอื่นใดนอกจากคำว่าขอบคุณนะแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ก็คืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับ ตื่นมาขอให้ เจอแต่สิ่งดีๆ แต่ส่วนผมขอให้ลูน่าขึ้น 50 ตังค์นะครับ จะได้มีเงินไปใช้หนี้กันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ กับคลิปที่ว่า วิธีการ จะ ใส่ตำหนิ ของออเดอร์นะครับ ให้รู้ว่าออเดอร์นี้เป็นของเรานะครับ ก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ นอนหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ